เบอร์โน่นโน่นโน่นนี่พี่เจี๊ยบมีหลายตัวพี่เจี๊ยบให้ อ่า
Oh, thank you. โอเคขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับสู่โอ้ เทียนได้แล้ว ยกขึ้นมาแล้วยกขึ้นมาแล้ว เทียนได้แล้ว เอ้ย เอาตะขอซับไหมตะขอซับ อ่าเนี่ยเย่
เหนื่อย
เหนื่อยอ๋อ เหนื่อย
Oh, big fight, big fight. อืม
บิ๊กไฟมาก
Yeah, yeah, yeah.
เออตัวใหญ่เกินไป
ใช่หนักมาก
เออหนักมากเลย
เออประมาณหนึ่งชั่วโมง
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TrangKhe Fishing นะครับ อี พี นี้เรามากับแขกรับเชิญครับ หนุ่มเทียนครับฝรั่งตกรถโย่ สวัสดีครับนู่นหนุ่มเทียนวันนี้เราก็จะมาหาปลานิลทอดกันนะครับ In English ปลานิลคอ ปลานิล in English
เอ่อ Tilapia?
Tilapia
Is it?
Tilapia เราจะแดก tilapia นะครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะวันนี้เรามากับ เทียนนะครับเดี๋ยวเราดูกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่าชมเลยครับ เออ
Oh, nice.
โอเคไหม เบาไหม
I like the feeling. Feel.
ดีกว่าอันเก่าไหม
Yeah, yeah, yeah.
เออมันนิ่มกว่าใช่ปะ
ใช่
ซอฟ ลองซ้อมๆดู
Oh yeah, very good.
Uh, when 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 you roll slow
Oh yeah.
slow and action action
Move.
มาแล้วมาแล้วเทียน
Oh, nice.
You throw in the เนี่ยเนี่ย
Yeah, they stay close.
yes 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 beware beware the net นะ เนี่ยมาแล้ว
Nice.
เออ Tilapia
Yes.
yes เขาเรียกว่า tilapia นะครับ ท่านผู้ชม เขาสนุกเขาสู้ เอาเลยเอาเลยเอาเลยฮึบจึง Small อืม for me ติดเทียนหรือติดปลาวะ ติดเทียนหรือติดปลาครับดูดิครับเอาติดติดติดเรานี่วะ <laughs> ติดปลา โอ้โอ้โอ้ ไม่เลย นิวออนิวออไอ้ยะแหล่งล่างเรานี่เรา มัน อยู่ต้องใช้บ่อยๆโยนแม่นๆ
How many fish you had? Three?
หืม
How many fish you have now?
three
Three?
อ่า I hold one เก็บหนึ่งนะ
Yeah, yeah.
นี่
Okay.
แล้วก็ดึง เข้าไป
Keep the tail.
yes วุบขึ้นมา นี่
Okay, nice.
นี่ประมาณนี้แหละอยู่แขวน นี้
That's good.
ลองดู แล้วมันจะทำให้คุณบันเทิง ลองดู ซ้อมซ้อมก่อนเนี่ย มาซ้อมก่อน ซ้อมตกปลาที่นี่ก่อน
Okay. Come on.
โอเค ไปเลย Big fish ไหนวะ ตรงนี้ อ๋อ
Slide.
<laughs> สไลด์เอาเลย วู้โอ้รุดเลยรุดเลยรุดเลยอะไรนะพี่เจ้าบ่า
กว่างอย่างเซียนเลย
เอาเรากว้างเราเล่นกว้างบ่อย
เออแล้วเตียนนะ
เตียนนวกำลังกำลังตั้งเตียนกำลังไข่ตั้งอยู่
ไม้ป๊อปเปอร์
Oh, <laughs> Swim. ว่ายน้ำ
ทิ้งไว้อย่าง
ตากแดดเลยก่อน
ว่าจะหน้าเลย มันโน่
เออชิมาโน่เว้ย
อ่า
ให้ใต้แต่ไหน
น่าจะใกล้ๆสักเป็นด้วยได้ไหม
อืมพูดไปเป็นรอย
ไปแล้วนะโรย
พันหนึ่ง
ตัวเนาะพันหนึ่งโอเคเนาะ
ก็ไม่ไม่โหดนะเทียนมาแล้วเทียน ฟอยนี่ไหมตัวนี้
Again.
นี่นี่นี่ ไกลกัน ไหม
Hey, that don't have what you have.
เอาลองดูไหม
ไกล กันไหม
Uh, put on a flag. Ah, okay, like this.
ห้าร้อย อันนี้ sunflower
Sunflower
ดูเสียงเบรกได้ก่อน
เออสมอเทียนเอ้ย สมอไหมดูดิไม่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 สมอเอาเบรกออกมานี่ไม่สมอ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่โอ้ได้อยู่ได้อยู่โอ้ได้ตึงได้ตึงเกี่ยวข้างในเลย
Fight, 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 fight.
เกี่ยวข้างในเลยไปโอ้เกี่ยวข้าง
Fight.
ใส่ใส่ฮุก อ่ะ
Ah, yeah, yeah, yeah.
คางอะไรว่าคางเนี่ยอะไรนะ
เกี่ยวข้าง
In the throat.
โอ้มันแรงมันเลยเยอะไง โอ้โอ้ดีดีแรงดีครับแรงดี เน้นสนุกไม่เน้นตัว เน้นฟัน
Leave it. <laughs>
เน้นฟันครับเน้นสนุกครับ
All night.
<laughs> มันไม่ยอมมันยังไม่เหนื่อย
เปลี่ยนลอง popper มา
เออมันเท้าแรง popper มันเหรอ
อ๋อ popper เราหรือว่าจะว่ายไปเอา เอา popper
เอานู่นนู่น นู่นนู่นนู่น
Oh yeah, here. Oh, small.
popper นู่นนู่นนู่นเอาดิพี่เจี๊ยบมีหลายตัวพี่เจี๊ยบให้ อ่า
Oh, thank you. Oh, okay. ขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับสู่โอ้ เทียนได้แล้ว ยกขึ้นมาแล้วยกขึ้นมาแล้ว เทียนได้แล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออเอาตะขอซับมาเอาตะขอซับ
Okay.
เอ๊ ใช้ได้ ใช้ได้
Nice.
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปให้
จะบอกเมีย เมียจะได้ภูมิ
Oh, you too.
เออ
Yes.
เออ
It's so big.
มามาถ่ายรูปให้
อันนี้ตัวเล็กคือ
เออตัวเล็ก
No, no, ตัวใหญ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันแบนๆหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อยอ่าโอเคหนึ่งสองสาม ครับตัวแรกของเทียนนะครับตัวนี้เทียนตีไข่แตกเลยนะครับเอ้ย เออ
Oh, here. Ah, yeah, okay, here, here.
โอเคโอเคมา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 
Uh, wait.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาครีมให้ระวังบีเวบีแบกเบ็ด
You have a... Yeah, these fucks.
ฮุก เฮ้ยมันใช้ได้ว่ะ
No, no, in the lip.
เหยื่อยางนี่ ใช้ได้นะโอเคนะเหยื่อยางนี่ เอาอยู่คีบเลย อยู่ต้องทำเอง อ่าเดี๋ยวผมใส่นี่ให้อ่ะ อ่าอยู่อยู่ปลดอยู่ปลดโอเค นี่
Thank you, sorry.
นะฮะเฮ้ for Annie เย้
First one, thank you.
สดๆไปทำเลยอะ ถึงพูดเจ็ดโตดร่าง
เฮ้
ว่า
ทำ fresh fresh
I'm gonna keep that.
โอ้นี่ด้วยนี่ลืมเลย
เอาเอาไหม
เอาไหมคุณเอาไหม เราไม่เอาดีกว่า
No?
อืม
ไปเล่นก่อน
เล่นก่อน
เหนื่อย
เหนื่อยอ๋อ เหนื่อย
Oh, big fight. Big fight man.
Big fight มาก
Yeah, yeah, yeah.
เออตัวใหญ่เกินไป
ใช่หนักมาก
เออ หนักมากเลย
ประมาณหนึ่งชั่วโมง
หนุ่มดูครับหนุ่มทำอะไรกัน นู่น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  เล่นสนุกนะฮะ ทำไมได้อีกนี่คือ
เออ
พิจารณาตัวเองแล้ว
พิจารณานะ ไปหมดแล้วหมกมันแดงมาเงียบเลย
มันรู้ว่าผมล่าดิ
See you.
มันจะผิวปาก ตกใจ
คิวหรือวะ อย่างเงี้ย
ดีมันคลิกทีเลยนี่ คนเยอะจัด
อย่างเงี้ย
มันไปไหนหมดแล้ววะ
นั่นนั่นนั่น
อร่อยเลย เปลี่ยนได้เลย
กินได้ตัวเดียวอีกอะ เทียนต้อง up skill อีก
เราก็ตัวเดียวเอง ไม่อยากเนี่ยโปรมันเด็กๆกัน ยังไม่รวยเลยก็
อืม
ปล่อยงั้นซิกแซกซิกแซกกัน
มัน
ปันเนี่ยปลอมเออเนี่ยจริงไหม
นั่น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 เทียนได้แล้วเทียนได้แล้วโอ้ มันเยอะปลาแบบว่า โอเค ว้า ล่วง ล่วง เอ้ย
Like this.
นั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเอออยู่อย่างนี้เวลาอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอย่างนี้นี่อย่างนี้ลากกันอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้เออคุณอย่ายกอย่างนี้ไม่ได้ โอ้โห hardcore you hardcore very very much
กันแข็งหน่อยยก
เออ hardcore strong strong
For camera.
yes I take video เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้
Just for you.
นู่นครับนู่นครับ เทียนอะไรเทียน
เออนั่นแหละ เวทแอนเวทเวทเวท
ดูก่อนนะครับว่าระหว่างเหยื่อปั้นกับเหยื่อปลอม
แต่เมื่อวานเนื้อเนื้อปลอมได้กว่าเนื้อเนื้อตัวจริง ใจ
เอาเอาได้ก่อนแล้วนะได้ก่อนแล้วนะเหยื่อปลอมได้ก่อนแล้วนะ
เราต้องไปรวมพลังนะ
เอาเหยื่อปลอมได้ก่อนแล้วนะเฮ้ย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 
รวมพลังกัน ฝรั่งตลอด ดูคลิปดูคลิป แต่แรกอังกฤษจากรถนี่
เออ เอาไหมเอาให้แอนนี่ไหม เอาเลยนะเออ เก็บมาก่อนมาก่อน
ไอ้มันตึงอ่ะไอ้มันสเตรทไว้นิดนึง
เทียนได้แล้วครับเทียนได้แล้วครับโอ้โหเทียนได้แล้ว เออเออเบรกบางๆหน่อยเบรกบางๆหน่อยดูเทียนกันดีกว่าครับ เออเบรกบางๆหน่อย เทียนได้แล้วครับเทียนได้แล้วเออ โอเคเบรกบางๆหน่อยไม่ต้องใจไม่ต้องใจร้อนใจเย็น สายต้องตึงเทียนสายตึงเออโอเคเอาขึ้นมา ยอมยัง อ่า อ่า
Come here, baby. Come here.
เออยกขึ้นมายกขึ้นมา slow slow ลาก slow slow อ่า มาแล้วดึงขึ้นมาอ่าโอเค ตามฝรั่งเทียนนะครับ <laughs> วันนี้ตามติดชีวิตเทียน เทียนมา fishing กับเรา เออ เอาเทียนดึงขึ้นมาก่อนเอออย่างนั้นเลยเทียนใช่ เยี่ยม for Annie yeah
Yeah, big dinner.
พ่อตาล่ะพ่อตากินไหม
คิดคิด yes ใช่เหยียบไว้ดึงออกมา ปึ๊บอ่าแล้วก็เอาครีมคีบปากปลาเลย แล้วก็ใส่เข้าไป โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเทียนเยี่ยมโอเคโอเค เออเนี่ยเย
Boom.
้
Basket.
Welcome to fishing ใช่
Come dinner.
ชูแล้วใช่ไหม
Uh, try.
ชูชูตัวแล้ว
This one.
Two fish
Like tired.
เจ๋งเจ๋งเอาขึ้นเอาขึ้นเออเออเออ เออตัวใหญ่อยู่เออ นี่เออเบรกหวานๆอย่างเงี้ยดูดีหน่อย
There
เออ นี่เอ้ยได้
All right.
เออ โอเคนี่ผลงานของเทียนวันนี้นะครับ
All right.
นี
กี่ตัว
่ for ใคร
ฮะ ฮะ
for
โอ้ยอันนี้
for for นี่เอ้ย
เอ่อ special gift
นี่ special gift
กี่ตัว one สามสี่
กี่ตัว
ตัว
พรุ่งนี้ก็จะไปหาดใหญ่
ในสักโลได้มึงได้แหละเอ
ห้ากิโลหกกิโล
เยี่ยมเอ ค่าเสียหายของเทียนที่กี่บาท
Shoes?
นู่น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  under เย่เย่เย่
ลุงค้าขายต่างประเทศแล้ว
เท่าไหร่
โกอินเตอร์แล้ว เออลุงปานินโกอินเตอร์แล้วขาย
one or half
Uh, yeah.
ล้างมือดีกว่า
ดูสิ
One, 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 one.
one kilo
Yeah, one.
โอเคหกสิบบาท one kilo
One kilo. ครับ <laughs>
ใช่แม่